ส่วนทิศทางการหุ้นไทยนะครับ เดี๋ยวเราไปสอบถาม พี่ทรงกลดวงชัยกันนะครับ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุน FSS International จำกัด สวัสดีครับพี่ทรงกลดครับ
ครับสวัสดีครับคุณ
สวัสดีครับ
ครับผม
โจคุณออสครับ
ครับมาดูตลาดหุ้นไทยเองตอนนี้คือการเมืองยังคงกดดันหลักๆอยู่เลยใช่ไหมครับเนี่ยแม้ว่าจะมีปัจจัยบวกจากภายนอกเข้ามา
ครับ
ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ช่วยหนุนมากนะเท่าไหร่เลยฮะ
ครับผมน่าจะยังคงเป็นอย่างนั้นอยู่นะครับ
ครับผมครับครับ
เพราะว่าต่างประเทศเองจริงๆต่างประเทศวันนี้ก็บวกบวกลบสลับเนาะ
ครับผมครับใช่ครับ
ใช่ครับ
ก็ดูใช้ทุกคนก็รอเฟดแหละ
อืม
อืม
แต่ว่าเฟดก็น่าจะเป็นไปตามที่คาดนะ
ครับ
อืม
ถ้าจะขึ้นดอกเบี้ยอีก 0.25%
อ
ครับอื
ื
มครับ
ม
แต่ว่าการขึ้นรอบนี้เนี่ยมันจะต้องมาดูว่าเขาจะส่งสัญญาณเพิ่มเติมอะไรหรือเปล่าแต่เท่าที่ดูเนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นตัวเลข
อืม
Retail Sales ตัวเลขเงินเฟ้อตัวเลขสร้างงานอะไรพวกนี้
ครับ
มันบ่งชี้ว่า เฟดก็ไม่น่าจะขึ้นดอกเบี้ย
อืมครับผม
คือมันต่ำกว่าคาดอ่ะ
ครับ
อืม
มันคืออาจจะแค่คงมากกว่าในช่วง
อืม
ที่เหลือของปีซึ่งตรงนี้น่าจะเป็น positive ตลาด
ครับ
นะ
อืม
อืม
อย่างที่เราคาดกันนะครับ
ครับ
แล้วเราก็เห็นว่าดาวโจนส์เอง S&P 500 นี่ก็เร่งทำ new high กันตลอดเลยนะ
อืมครับ
อืม ครับ
มันก็ต่ำสหรัฐอเมริกานี่ต้องบอกถือว่าดูดี ถึงแม้ IMF ก็มีการ revise เป็น revise GDP โลกขึ้นมาด้วยก็ดูเป็น sentiment ในเชิงบวกนะครับ
อืม
อืม
แต่ก็ยังไม่มีอะไรที่เด่นชัดเท่าไหร่นะ
ครับ ครับถ้าอย่างนั้นพี่ต้องกดวันนี้เห็นแบงก์ขนาดใหญ่ SCB BBL KTB อย่างเงี้ยวิ่งอันนี้คือตอบรับหรือว่าเล่นเกี่ยวกับเรื่องเฟดที่จะขึ้นดอกเบี้ยไหมครับ ถ้ามองนี้ได้ไหมครับ
ครับผมก็คิดว่ามันเป็นก็ถ้าพูดถึงว่างบแบงค์ที่ออกมามันก็ยังมองว่ามันดีนะ คือดีในแง่ของว่าดีทั้งดีกว่าคาดแล้วก็เอาลุกมัน
อืมครับ
บางแบงค์เนี่ยก็ดีชัดฉีกชัดเจนมากบางแบงค์ก็ แย่เหมือนกัน มันดูแล้วมันจะค่อนข้าง mix มากๆสำหรับ
ครับ
ครับ
อืม
ธนาคาร แต่ว่าคนก็ไม่รู้จะรุ่นเล่นอะไรก็มาเก็งกำไรใน sector นี้ซึ่งมันเห็นภาพ
อ๋อ
อืมครับอ่า
มันก็เลยเป็นสีสันของตลาดในวันนี้นะครับต่อเนื่องจากเมื่อวานที่
ครับ
แบงค์คือเป็นอะไรอ่ะเป็น week ของแบงค์โดยเฉพาะอยู่แล้วนะครับ
อืมครับ
อ๋อครับ
ครับ
ก็จะเป็นคนหลังคนควันหลงเพิ่มเติมเข้ามา
อืมครับ
มากกว่า
ครับแล้วกลุ่มพลังงานนะครับพี่ทรงกฎครับคือหมดรอบหรือยังครับ
ยังครับผมว่าพลังงานก็ขึ้นมาแล้วก็ take ก็คุกคือต้องบอกว่าหุ้นพลังงานนี่เป็นหุ้นที่อะไรที่ รอบนี้ขึ้นมาเพราะว่า ราคาน้ำมันขึ้นแล้วก็ค่าการกลั่นขึ้น
อืมครับ
แต่ว่า earning เนี่ย earning ที่จะประกาศเนี่ย Q2 เนี่ยของ Q2 ซึ่งมันผ่านไปแล้วนะ
ครับ
มันจะแย่
อ๋อ
มันสวนกันอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ จะขึ้นก็ไม่ขึ้นไปสักทีเดียวรอดูงบก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ
ซึ่งหลายตัวที่ผมมองไว้มันก็อาจจะเป็น
ืม
bottom out ได้เช่น พวกโรงกลั่นไตรมาส 2อาจจะขาดทุนอย่าง SPRC นี่ขาดทุนนะ PTGC ขาดทุนเงี้ย
ครับ
แต่ว่ามันจะพลิกกลับมาในช่วงไตรมาสที่ 3ที่จะกลับมาเป็นบวก กลับมาเป็นกำไร อย่างเงี้ยแต่ว่าคนก็ยังไม่กล้าเบสว่ามันจะบวกจริงเหรอ ซึ่งวันนี้ถามว่ามันเพิ่งแค่กี่วันนะ ไม่เพิ่งแค่กี่วันของไตรมาสที่ 3
อืม
อืมอืม
แต่ว่าสิ่งที่มันบ่งชี้ก็คือว่าค่าการกลั่นมันขึ้นมาแล้ว2 วีคที่แล้วอยู่4 เหรียญนะวีคที่ผ่านมาเหลืออยู่5วีคนี้มา8เห็นไหมมันขึ้นเร็วมาก
ครับ
มันก็เลยเป็นตัวส่งสัญญาณมาอันหนึ่งว่า ถ้า1 เดือนกรกฎาคมเนี่ยออกคือเฉลี่ยแล้วมันก็เลยขึ้นมาจากเดือน จากไตรมาสที่ 2ที่มันแย่ๆแล้วนะมันก็เหมือนกับเป็นการ bottom out เหมือนกันราคาน้ำมันก็ขึ้นด้วย
อืม
ผมว่ามันก็เหมือนก็จะยังไปต่อได้อยู่เพราะว่า ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเข้าใกล้สู่มรสุมเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย น้ำมันหรือว่าโรงกลั่นมันจะชัตดาวน์
อืมครับ
ค่อนข้างเยอะ
ครับ
แล้วก็หวังว่าพี่จีนจะ ดีขึ้นหน่อย
อืมครับ
คือหวังนะหวัง
ครับ แล้วมองว่า
แล้วก็วันนี้ก็มี
อ่ะ มองว่าตัวที่จะไปต่อได้ครับพี่ทรงกลดคือกลุ่มตัวลงกันนะครับมีตัวไหนบ้างที่พี่ทรงกลดมองว่าที่จะไปต่อได้ราคาสามารถจะไปได้ครับ
ก็ลงกันจริงๆมันก็ไปพร้อมๆกันก็แต่ผมชอบ SPRC มันต่ำ
SPRC ครับ
มันค่อนข้างต่ำ
อืมค่ะ
แต่ว่าทุกคนก็จะลองงบไงเพราะงบมันคุณ
ครับ
แต่วันนี้ไม่ออกมันออกประมาณต้นเดือนสิงหา
โอ
อื้
อืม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 
มอืมอืมอืม
ถูกป่ะมันก็เลย
อืม ครับ
ไม่ยังไงดีนะจะซื้อแบบคือซื้อเอาค่าการกลั่นตอนนี้หรือว่าจะ
ครับ
รองบดีนะอะไรเงี้ยคือพอมัน
อ่าอ่าอ่า
อ่าอ่าครับ
ขึ้นมาปุ๊บคนก็เทค ซึ่งผมว่าเป็นกลยุทธ์ที่ดีนะครับ
ครับครับผมอืม
ครับ
ควรจะทำอย่างนั้นนะครับ
ครับอืม
ไม่ต้องรีบไปไหนหรอกครับมันไม่ไปเร็วขนาด จรวดมันไม่ติดจรวดหรอกครับ
ใช่ใช่
ครับครับ
เออ
วันนี้ตลาดหุ้นยังไม่ติดจรวดเลยแล้วหุ้นจะติดจรวดยังไง
อ่า
ครับ ครับ
ก็อย่าคิดแบบว่าสุดโต่งเกินไปแล้ว
อ่า
ค่ะ
คิดแบบว่ามันเอาพอเป็นไปได้
ครับผม
คำเล็กๆง่ายๆสบายๆไม่ต้องดูหว่า
ครับ โดยส่วนใหญ่ช่วงนี้พี่ทรงกลดแนะนำยังไงดีครับผมเล่น Big Cap ในกลุ่ม SET50 ไปเรื่อยๆช่วงที่ราคาหุ้นย่อตัวดีหรือเปล่าครับหรือยังไงดีครับ
สำหรับผมคิดว่าถ้า คือการเมืองมันคงโอแหงในระยะหนึ่ง
ครับ
อืม
มันจะการเมืองจะทำให้ปริมาณการซื้อขายในตลาดหุ้นอาจจะซบเซาไปได้
อ่าใช่
อืม
ครับผม
แต่ทีนี้จะไปเล่นหุ้นอะไรที่มันไม่กระทบการเมือง
อ่าครับ
ถ้าคุณอยากจะเล่นหุ้นที่มันลงมาเพราะการเมือง
ครับ
แล้วก็เรามารอดูว่าเราโหวตครั้งหน้ามันผ่านปุ๊บเนี่ย
อืม ม
หุ้นมันจะขึ้นทันทีถูกไหม
ครับ
ครับ
ก็ได้ก็พวกโรงไฟฟ้าพวกกลุ่มทุนต่างๆหุ้นที่เป็นทุนผูกขาดต่างๆค่ะ
อืม ครับ
แต่ถ้าคุณจะเล่นแบบว่า ไม่เกี่ยวกับการเมืองก็คือ global play ก็คือกลุ่มพลังงานโดยรวม
อืม ครับ
เลือกเข้าไป
อืม
ผมว่ามันมีโอกาสที่จะไปต่อ
ครับ
ครับ
เป็นเล่นเก็งกำไรจะสั้นๆไป
ครับ
ซึ่ง เดี๋ยวก็ดูงบด้วยงบสผ.ก็จะออก ใกล้ๆออกแล้ววันนี้คืนคือเย็นนี้ก็จะมีปูนใหญ่ที่จะประกาศ
อ่าใช่ครับครับ
ครับ
ก็เล่นตามงบไปด้วยอะไรเงี้ย
ครับอืม
ก็น่าจะ กลยุทธ์น่าจะไปประมาณนี้
ครับอืมอืม
แต่ก็คือยังไงก็ต้องเสียระมัดระวังเพราะว่ามันไม่มี volume
อ
อืมอืมอืมืครับ
ม
ที่สำคัญคือมันไม่มี volume พอตลาดหุ้นเวลามันซบเซาไม่มี volume อ่ะ gap มันน้อย
ครับอืม
ครับ
คุณจะเอา gap โหกว้างๆมันคือ ยากยกเว้นบอก result ที่ออกมาดีกว่าคาดอะไรเงี้ย
อืม
คือพอ result ออกมามันมีสีสันมันมีข่าวเข้ามาในตลาดคุณก็เล่นตามข่าวนั้น
ครับอืม
อืมครับ
อย่าง TTB ออกมาดี KTB BBL ดีแล้วก็จะดีต่อเนื่องไป Q3 เงี้ย
เออ ครับ
ครับ
คนก็เล่นยังเล่นอยู่เลย
ครับ
BBL ก็ยังเล่นกันอยู่
อืม
อย่างนี้เป็นต้น
ครับ
แต่ว่าตอนนี้มันก็เหมือนก็ reflect ไปค่อนข้างเยอะแล้วนะ
ครับ
ทุกคนก็เหมือนจะรู้เท่าๆกันละ
อืม
อืมอืมอืม
อืมครับ
แต่ก็ผมว่าอีกสัก ระยะหนึ่งในส่วนของกลุ่มธนาคารมันก็จะ rotate ไปเล่นกลุ่มอื่นละ
อ๋อครับ
อืมครับ
อืมอืมอืม
ครับงั้นพี่
ก็เหมือนก็
อ่าครับ เอาต่อก่อนครับพี่ทรงกฎ
ก็เล่นสไตล์นี้ rotate กันไปเป็น sector sector ไป
อ๋อครับ
ตัวอีก sector หนึ่งที่ผมว่ามัน นิ่งๆแต่ว่า ซื้อแล้วไม่ต้องกังวลใจก็จะเป็นกลุ่ม สื่อสารนะอย่าง ADVANC DTAC อะไรพวกนี้
อืม
อืมครับ
มาเรื่อยๆแต่ช้าๆเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ครับ
cash flow ดีกำไรก็ดีงบ
อืม
Q2 ก็ดี
ครับ
ครับ
ก็ใช้ได้เลย
ครับ
อืม
อืมของ ADVANC นี่ทางFSSIA เราให้ราคาเป้าหมายไว้ที่เท่าไหร่ครับ
เดิมทีตัวนี้เราให้ไว้ที่ประมาณ100ถ้าจำไม่ได้260
อ๋อโหมี
โอ้
upside อยู่นะครับผมอืมอืม
ครับ
ยังได้อยู่เยอะครับตัวนี้
ครับครับ
ครับ
ครับอืม
ครับงั้นพี่ทรงกฎขอย้อนกลับไป ถึงกลุ่ม Global Pay ที่พี่ทรงกฎว่าครับแบบบีบให้เหลือแบบเป็นหุ้นได้ไหมครับว่ามีหุ้นตัวไหนบ้างที่พี่ทรงกฎมองว่าน่าสนใจอะครับผม
ก็อย่างหัวผมสนใจลงกัน
อ๋อค่ะ
ก็อย่าง SPRC ถ้าบีบลงมานะ
STS ครับผม
แล้วก็ อาจจะมีปตท.ถ้าคนอยากจะซื้อเพราะปตท.ผมมันก็ มันตัวใหญ่ดี ดึงขึ้นได้
อ๋อครับ
ราคาตลาดลงมา
อืม
เพราะนี่มันกำลังลงมันกำลังถูกเทคลงมาเนี่ย แต่มันไม่ผ่าน35นะก็ดูเทคนิคไปด้วยแล้วกัน
อ่าครับ
ถ้าลงหลุดมา35แล้วก็หลุดมันรอบใหม่ก็ซื้อแล้วก็เด้งไปก็ขายรอบใหม่อะไรได้
อืมครับ
ก็กำไรยังดีอยู่ ดีเวเดนก็ใช้ได้
ครับ
โอเคครับพี่ทรงกฎขอบคุณมากครับผม
ครับโอเคครับ
ครับยินดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ